เมื่อช่วงเที่ยงกว่าๆของวันนี้นะครับ
เลี้ยวได้ด้วยเหรอ
นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เดินทางโดยเครื่องบินส่วนตัวไปที่จังหวัดเลยครับ เพื่อร่วมภารกิจหัวใจติดปีก รับอวัยวะจากโรงพยาบาลเลยไปช่วยต่อชีวิตผู้ป่วยครับ โดยภารกิจครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกหลังรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งบางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ จริงๆ ท่านอาสาทำหน้าที่นี้มานานแล้ว ขับเองบินเองในภารกิจหัวใจติดปีกของสภากาชาดไทยมาตั้งแต่ปี 57 สมัยที่ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับสำหรับผู้บริจาคอวัยวะครั้งนี้เป็นชายอายุ 19 ปี เป็นชาวเชียงคานครับ อวัยวะที่บริจาคมีหัวใจ 1 ดวง ตับ 1 อัน ไต 2 ข้าง ดวงตา 2 ข้าง และตับอ่อน ซึ่งจะสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้อย่างน้อย 7 ราย ถือเป็นผู้บริจาครายที่ 20 ของจังหวัดเลย และรายที่ 141 ของประเทศครับ โดยท่านนายกจะมีกำหนดเดินทางกลับในเวลา 14 นาฬิกา เพื่อส่งต่ออวัยวะให้ถึงมือแพทย์อย่างปลอดภัยและรวดเร็วครับ